เอาเมื่อกินเนื้อย่างมันก็กินบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้ กินกับว่าเหมยกินกับเข็มขวัญ
ฟักแม่งเลยฟักพี่น้องมากินข้าว
งงเลยพี่น้องอยู่สิ เอาน้ำปลาแดกเนาะ โอเคปะ อ่ะวอน้ำเล็กน้อยอยู่ไหม
เอาน้ำงานบ่กินข้าวบ่ กินกับคุณนี่อ่ะ
จักยังไง
กินข้าวด้วยนะจ๊ะ
ฟองบ่มีข้าวอยู่จังหน่อย
เอามือกินข้าวเนาะเอามือเนาะ
ให้มันกินข้าวก่อน
ให้มันกินข้าวนะ ปันให้เลย ปันมีโมเมนต์ตกออกอีกคนละน้อย
นะ
เอาออกอีกหน่อยจ้ะมันจะเป็นกองทะลุคะแนน เดี๋ยวค่อยปันให้เอง
ตัวนี้ก็แซ่บในช่วงนี้แซ่บ
บ่ต้องใช้จานใกล้
นี่ลองกินหนังเบิ่งเอากัด
เดี๋ยวฉันแบ่งให้
ลองกัด
ตำตีนไก่
เออ
ฉันให้แม่มุกแบ่ง ให้มุกปันให้มันพูดอะปัน ปันนี้เอามาตู้อีกเลย
จัดให้นะ วันนี้เธอกินของอันนี้เยอะแล้วเธอก็กินข้าวด้วย
งั้นเธอตดพูดป้านะ
ตอนเที่ยงเธอก็กินข้าวปุ้นนะ
ใส่พริกไหมจ๊ะ
กินไก่ทอดไปเด้อ
เอาสรุปฉันไม่ได้ซ่อมเนาะ ขอช้อนก็ได้ช้อนยาวอยู่นะ
เรียง
ใส่พริกไหลมาในบ้างนะ
รวมๆได้นี่
เอาปะ
ยังไม่ได้ทำนี้เลยนะ
คนเอา ควันเอาเอาไปคน
เอามากินข้าวกินข้าว
เอาเข้าเอาอาจารย์
เออ
อาจารย์ใส่กระดูกไป วุ่นวายมากเลย พ่อขวัญส่งลูกคืนด้วยนะ
อันไหนแสบกว่ากันนี่ อันไหนแสบ
ส่งคืนเลยไม่รับเลี้ยง
อันนี้นะ เอาจิ้มมาเนี่ย
โอ๊ยเอากระสุนของเราเข้าปุ้นกันนะ
มันให้พ่อมันเราสิซื่อเนี่ย
มันไม่ไก่ มันสั่งละหอมแก้ม
เป็นไง
เข้าเจ็บ เข้าแข็ง
เป็นอย่างพ่อหอมแก้มจังบ่มา พ่อหอมแหงบ่
มีอะไรแข็งๆก็บอกไม่เต้งกันไปที่อเมยบ้าง
ยังแข็ง
เนี่ย
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งใส่บักกอก
มีตอเหรอ
เจ็บไหม ไม่เจ็บบ่แล้วทำไมกลัว
ตำกุ้งใส่บักกอก
เรียกตัวเมื่อไรครับผู้ไปส่ง
นี่มันอยู่นี่แหละ ขึ้นเมืองเชียวเมืองไปหาไผ หาอีพ่อกับคือเจ้าหันละ
ระหว่างแพ้ไปแล้วซีซีเขามันนี่ กินเบียร์
แล้วเห็น ที่แรกหันเราไปเห็นเขาอันนั้น
ป้าดูมันสิอยู่
เอาหมูอร่อยไหม
เราไปเห็นเขาไม่แล่นั่งกินเขาแต่งโตเขาสิพร้อมไป
อร่อยกินข้าวด้วย
มันจะขึ้นไปอยู่กับยายหนาไหม พี่แมมน่ะไปไหม
มันไม่เหลือ
จะอยู่นี่กับอู้เหรอ
มันเป็นมันบ่พอนุ่ม
มียานพ่อมัน
มันเขินพออยู่บ่ทำไม สนตะโออยู่
ทำไมอาเหมยไม่อยากไปอยู่กับตาโอ เป็นไร
หอมแก้มเจ็บบอกไม่เต้งได้ไหม
ตะโอไม่อาบน้ำอ่ะ อาบน้ำ
นะ จะไปกัดกระดูกสิกัดเนื้อสิ
กินข้าวน้ำเอาข้าวใส่ปากน้ำ
มันแข่งกันนี่เห็นบอกปั่นเขา
อืม
เหมือนซ้ำนี่เอ้า
ขบุญกันให้หมดเด้อ
แข่งเขาเด้อเอ้า ของเขาน้อยเองเอ้า เอาเลย
เออกินข้าวปุ้นกับเบอร์
มีเรื่องเก่าเรื่องขอบคุณ
มันเข้าห้องเราเลย
ต้องกินทุกอย่าง ตีนตีนตีน เหมือนฉันกินตีนนะวันนี้
กินอะไรเหรอ
เด็กน้อยกินอยู่บ่ กินไก่เฮ็ดเลย กินอยู่บ่
มันก็ยังอ่ะ
กินข้าวกับไก่ทอดไง เรียนน้ำจิ้ม จิ้มเอา
แอม
ทำไมกินข้าว
มันไม่อยากกินข้าวปุ้นบ่
บ่ไม่
เขาเฮา
เสียงอะไรไหม
คุณจกดู
แมว แมวขึ้นหลังคา แมวมันขึ้นหลังคานะ
เออเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เรียกแมว
ที่เทียบ
เดี๋ยว
แมว ยักแมวไป แมวหงา
เอ็มยา
แมวไม่มีเจ้าของ
มัน จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บ
ฮะ ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนะของกินนะ
แม่
เอาบ่ไข่
บอก
เข้มข้นเอาบ่ไข่
เข็มอะไรนี่
อยากกินข้าวปุ้นก็เอาออกมา
เฮ้ยขอบคุณ
ไปช่วยเองดิ
ก็กินทำไม
เออมันกินยาก
จะเข้าไหมพ่อขวัญนี่
มากินข้าวนะขัน มันคำเดียวกับบดกัน
ให้กินข้าวหองท้องก็มันสิแซ่บท้อง
เออ บางเว้นก็ไปกิน
อืม
เอากินข้าวปุ้นได้
เอาเหมือนบอกแล้วกินข้าวปุ้น
เอาเหมือนบอกแล้วกินข้าวปุ้น เอาเหมยกินข้าวบ้าง
ตำรสชาติเป็นเลยแม่มุกพอได้อยู่อะ
เอาไปล้างอิ่มแล้ว
บอก ไม่ว่าวุ่นไหนพอนาอิ่มแหละ
รอดูเลย